Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับตรงกับวันแรงงานเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการแต่ความมันนั้นไม่ได้ท้ายสุดครับ YOKNUMCHAI กับเขาล้านเล็กครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหกต่อหนึ่งร้อยหกสิบสามครับส่วนสูงอายุสิบห้าเท่ากันสิบหกไฟต์ครับสำหรับ YOKNUMCHAI ชนะสิบเอ็ดแพ้ห้าเขาล้านเล็กนั้นห้าไฟต์ชนะรวดแปดไฟต์นะครับ
อืม
แปด แปดไฟต์ชนะรวด
อ่าก็คือแกยังไม่แพ้ใคร
นะครับ ฮะยังไม่แพ้ใครเลย
และคือนี่คือจอมพลิกล็อก
อ่า
อ่าพลิกมาโดยตลอดครับ
อ่าครั้งก่อนโน้นนี่มาน็อกอ่าเจ้ากามนิตกลับเมืองโคสัมพีไม่ถูกเลย
<laughs>
<laughs> นะครับแล้วแกก็ไปต่อยที่แถวลาวัย
อ่า อ่าไม้ขาวไม้ขาว
ไม่ค่ะแถวไม้ขาวแล้วก็ไปน็อกอีก
อืมไม้ขาว โอ้วันนั้นคู่ต่อสู้นี่ชกมาประมาณห้าสิบครั้งนะพี่อ้นนะ
ใช่ใช่
อ่าเป็นลูกว่าสอศักดิ์ชัยกันมาพลิกเหมือนกัน
อืม โอ้โห ชนะลูกว่าเหมือนกันโอ้โห
ชนะน็อกเหมือนกันพลิกครับ
อ่า
อืม
ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ต่อยซ้ายได้แม่นแล้วก็เป็นมวยที่เอียงเข้าไปต่อยนะเป็นนักลงทุนอือหือ
อืม อืม แล้ว
ผมผมตั้งฉายาให้เขาเขาเป็นนักชกจากภูเก็ตนี่เอง
อืม
นะครับ
คือบ้านเขาล้าน
อ่า รถถังจังซีลอน
โอ้โหอ่าใช่ใช้ได้นะเออฉายานี้
<laughs> อ่า
เออแต่ว่าวันนี้นี่ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะเจ้านี่นี่เก่ง
เพราะว่า หยกนำชัยนี่ชกมาเยอะชกมาเยอะชกมาเยอะอืม
เยอะครับเยอะ อ่า
แล้วก็วันก่อนนี่มวยรอบอันดามันรู้สึกว่านะ
อืม
แกได้อันดับสอง
อ่า
อ่าได้อันดับสองครับมวยรอบขึ้นไปก็เป็นบอกว่าแหมเป็นไม้รองบ่อน
อ่า
แล้วก็พลิกพลิกพลิกกันเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศครับ
โอ้โห
อ่าประสบการณ์ดีกว่าเลยครับสำหรับทางด้านมุมแดงครับ
อ่า
เนี่ยแต่ว่าจะกลัวพลังกำปั้นหรือเปล่าเท่านั้นครับ
คืออ่าทำตัดไม้คมนามเลยครับ
นี่ครับอ่า
อ่า
นี่มาถอดมงคลนี่เสียเอสอืมอ่าหนุ่มใต้
ไม่ขายผมนี่ผมซื้อเลยนะอ่าเขาร้านเล็กเนี่ยผมซื้อปั๊บเนี่ยผมเอาไปฝากสอเดชดำรงเลย
อ่า โอ้โหคือแกแกใช้ชื่อเขาล้านเล็กก็คือเด็กแถวเขาล้าน
อ๋อ
ตรงนั้นนี่เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกเขาล้านอยู่แถวถลางนะพี่อ้น
อื
อืม
มเนี่ยครับต้องเราต้องสนับสนุนเยาวชน
อืม
เยาวชนต้องกล้าอย่างเงี้ยเราต้องสนับสนุนครับอ่าเขา พอมาต่อยมวยนี่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
อืม วันนี้จะต่อยโดนไม่โดนแค่นั้นแหละครับ
ใช่
อ่า พอหยกนำชัยนี่ขึ้นชื่อลือชาว่าเก๋าเลยครับ
อ่า
อ่า
อายุน้อยกว่าอายุมาพอๆกันนะอ่า
อืม เท่ากันครับ สิบห้าเท่ากัน
อืมแต่ว่ากระดูกมวยดีกว่า
อืม อืมกระดูกมวยดีกว่าเพราะต่อยมาก่อน
ใช่
อืมเอาละครับจังหวะวางขวาของหยกนำชัย
อืม
อืม นี่นะครับ
นี่
วันนี้เจอของจริงเจอของแข็งนะครับ
ใช่ อ่า
อ่าต้องบอกว่า กว่าจะออกจากวัดเส้าหลินได้นี่ต้องผ่านด่านอรหันต์นะครับ
อ่าสิบแปดอรหันต์กับมนุษย์ทองคำ
<laughs> อ่า
นี่
นี่
แหมถ้าพูดถึงเส้าหลินนี่
โอ้โห พอพูดอย่างนี้นี่ไม่แก่ได้ยังไง
<laughs> คือชอบ <laughs> โอ้โหเนี่ยแม่
เออ อืมฮึ
กล้าจิ้มลำตัวนะครับกล้าจิ้มลำตัว
โอ้โห โอ้โห เอาละครับเอามามาท้าดวลชวนแรกมาเลย
อืม
ประเภทประเภทค่อยบ่อยยั่นอยู่แล้วครับอืมฮึ
อืม
โอ้โห อืมฮึ ต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนะ เรื่องหัวใจเรื่องการกล้าออกอาวุธนะครับ แม้ว่าจะ ต้องเสริมกระดูกประสบการณ์หน่อย
ถูกต้องครับอืม
นะครับในขณะที่หยกนำชัยนี้ไม่ต้องพูดเลยครับ
อ่า
เขากระดูกประสบการณ์นี่ ออกอาวุธสวยงามครับดูครับ อืม
อืม นี่นะครับวัดกันที่การยืนระยะแล้วครับ
อืม โอ้ถ้าแกต่อยผิดนี่แกโน่นแล้วครับ
อืม
สามร้อยหกสิบองศาหัวลอดเชือกเลยครับ
นี่
อืม อืมอืม
โอ้โหซ้ายครับ อาวุธเยอะครับหยกนำชัยครับอืมหักด้วยศอก
อืม
โอ้โหหมัดซ้ายครับ แม่พยายามจะ
อืม อืม
ยักคิ้วหลือตาครับ คืนด้วยแข้งขวาโอ้โห
อืมอืม
ไม่มีหยุดครับทั้งคู่ไม่มีหยุดครับอืม
อืมโอ้โหพยายามจะปักศอกสวนแล้วครับแต่สวนด้วยเข่า อาวุธนั้นหลากหลายความหลากหลายนั้นอยู่ที่หยกนำชัยครับ
อืม อ่าคือด้วยแข้งขวาแล้วก็ศอกขวาครับ
ทุกอย่างนี่ทุกอย่างในชีวิตนี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะเอฟ
อืมถูกต้องครับอ่า
อ่า โดยเฉพาะบนสังเวียนเลือดนี่อือ อ่ามาแล้วครับ
อ่า
ต้องอาศัยกระดูกประสบการณ์หมดยกครับ
โอ้โห นี่
ดูจังหวะวางซ้ายและทิ้งด้วยหมัดซ้าย อืมอืม
พยายามบอกว่าไม่เป็นไรครับ
อ่า
อืมเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับ
ใช่ครับ
อ่าจิ้มลำตัวอืมเจอแข้งขวา
อืมอืม
อืม
อ่าจังหวะต่อยซ้ายของแกดูครับ
อืม
คือมวยร้อยปอนด์นี่พอมีหมัดนี่ ต้องบอกว่าอันตรายน่าทำ
อ่า
นะครับ
คือเป็นมวยเล็กๆแต่ว่ามีหมัดหนัก
คือมวย มวยเด็กๆใช่ครับ
อืม
มวยเด็ก
มีจุดขาย
มวยเด็กๆนี่หาหามวยหมัดยากนะ
อืม
ต่อยนี่ก็ต้องบอกว่ามีพอมีกระดูกมีประสบการณ์นั่นนะ ถึงจะต่อยหมัดเป็น ชนะน็อกลูกว่านี่ชนะพลิกลูกว่านี่
พลิกครับวันนั้นก็โอ้โห
โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ
ลูกว่าทั้งสูงทั้งใหญ่แล้วประสบการณ์เยอะ
ใช่
อืม
ถ้าขึ้นไปขึ้นไปนี่ต่อยกับลูกว่านี่ผม มองทีเด็ดเลยอะมองลูกว่าทีเด็ดเลยอะ
อ่าทุกคนทุกสำนักเหมือนกัน
อืมเนี่ยวันนี้
อืม
ทุกคนก็มองหยกนำชัยทีเด็ดนะ
อืม
อืมฮึ แต่เรื่องหมัดมวยนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อืมใช่
อืมฮึ
ว่าโดนโดนกล่องดวงใจ
อืมฮึ
นี่ครับขอโทษขอพ่อเวยครับ
อืม อืมฮึ
ก็ถือจังหวะจังหวะถีบจังหวะอะไรของหยกน้ำชัยแหละครับ
อืมฮึ
อืม นี่ลูกแก้ลูกกัน อาศัยประสบการณ์ครับ
ลูกเขาแล้วครับ
อืม
อืมฮึ อืม หยกนำชัยถีบไป จังหวะฝีมือนี่อยู่ที่กางเกงสีแดงนะครับ
อืม
อืมฮึ
นี่ครับรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา
อืมฮึ
อ่า แต่ว่าอืมไม่มีท้อนะทรงนี้นี่
อ่า
อืม นี่ครับโอ้โหหมัดแลกกับแข้งครับอืม
โอ้โห แกกล้าแลกเลยครับอืมฮึ
ต่อยไปโดนกล่องดวงใจก็ขอโทษเหมือนกัน
อืมฮึ
อืมอ้าว
อ่า
โอ้ยครับหมัดซ้ายครับ
โอ้โห
อืมอ้าว
อ่า
อ่า
สองแรกแล้วครับ
อ้าว
อ่า ต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับ
อืม
อืมฮึ ขยับ อืมฮึจังหวะวางซ้าย
อ๋อ
อืมฮึ
อืม
ขยับโอ้โหยังจะโต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับ
มาจิ้มลำตัวครับอืม
หยกนำชัย มาแล้วครับ
อ้าวแข้งซ้ายคืนด้วยขวาซ้ายมาครับ
อือหือ
ขวา หมัดซ้ายครับอืม
โอ้โห นี่อย่างที่ผมบอกครับ
อ้าว
แกเอียงเอียงเข้าไปต่อยนะ
อืม
อือหือ โอ้โห
โอ้โห
หยกนำชัยก็ดัก
ดักด้วยศอกอืม
บักด้วยศอกแล้วครับ อือหือ อือหือ
อืม
โอ้โห
อืม
มาแล้วครับแข้งขวาของหยกนำชัยโอ้แลกกันมันจริงๆครับ
อืมเตะซ้ายต่อยซ้าย
หยกนำชัยนั้น หยกนำชัยนั้นมีศอกฉวัดเฉวียนครับ
อืม
อือหือ อ่า อือหือ โอ้โหเอาแล้วครับ พยายามจะฟันด้วยศอกครับ
โอ้ย
อือหื อโอ
โอ้ย้
ย
อ่านี่นะครับมา
นี่ครับ ดูครับ โอ้โห
โอ้โหใครจะไปนึกครับนี่จังหวะแบบนี้ครับอืม
โอ้ย เอาแล้วครับมาเป็นชุดแล้วครับ อือหือนี่ครับ โอ้จังหวะมานี่แกมาเป็นชุดแล้วครับ อือหือ
อืม โอ้โหครับ
อ่า โอ้เดี๋ยวเรามาดูจุดเกิดเหตุกับ เอฟ อ่า
โอ้โหครับมาแล้วก็เทปั๊บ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 หล่นเลยครับ
โอ้โห อืมฮึ โอ้โหภาษามวยบอกว่าคอแทบหักเลยครับดูครับ
อืม นี
อ่า
่
อ่า
โอ้โหครับ
ขอทีเดียว นี่แหละครับมวยหมัดต้องบอกว่าประมาทไม่ได้เลยเอฟ
อืมแล้วหนักจริงด้วยครับ
อ่า
แล้วอ่า
แล้ว
พูดถึงแกก็โดนแข้งเยอะนะแต่ว่าอืม
หนัก หนักไม่หนักไม่ว่าครับ
อืม
หัวใจแก
อืม
แกโดนเยอะนะ
โดนเยอะโดนเยอะ
โดนทั้งแข้งทั้งศอกทั้ง แต่เรื่องหัวใจ
หัวใจ
ผมผมดูเด็กคนนี้มาหลายไฟแล้วผมนั่งบรรยายอยู่หลายไฟนะครับ
อืม หัวใจแกอำมหิตพอสมควร
ผมบอก เด็กคนนี้นี่ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมตั้งฉายารถถังจังซิลอน
อืม
เพราะผมชอบแกตั้งแต่ไฟที่ต่อยอุ้ยผมเด็กอะไรวะต่อยอย่างนี้ มาต่อยที่นี่ต่อยรายการธรรมดา
อืม
แล้วต้องขอบคุณป๋าธรรม อาจารย์ทองกระทู้นี่สนับสนุนมาตั้งแต่ไฟแรกนะ
อืม
ต่อยที่นี่ตั้งแต่ไฟแรกอ่ะ
เอาละครับ มาทีมงานนี่ไปกระตุ้นเลยครับหยกน้ำชัยอ่า
อืมฮึ ต้องแลกศอกแล้วครับบวกเอา พอบวกนี่เข้าทางหรือเปล่าครับ อืมฮึ
โอ้โห
อืมฮึ
นี่ครับพยายามจะใช้ศอกครับ
โอ้โห
เจอหมัดครับหมัดซ้ายตบด้วยขวาครับอืม
โอ้โห นี่ครับ หมัดเอาแล้วครับแลกกับเข่าครับอืม โอ้โหแล้วแกไม่ได้มีหมัดอย่างเดียวนะครับ
โอ้โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกัน
เอาแล้ว จังหวะปักศอกเอา เอาเอามา
อืม
คนละดอกคนละทีครับนี่ครับ อย่างที่ผมเรียนเลยครับว่าไม่ได้ชีวิตไม่ได้ได้มาง่ายๆครับปักศอกสวนเลยครับ หยกน้ำชัย โอ้โหครับ
มา
อืม
อ้าว
โอ้โหหมัดกับศอก
แลกกันตลอดครับแลกกันตลอดโอ้โหแต่ไม่แกมีหมัดฮุกด้วยครับฮุกขวา
โอ้โห เอา โอ้โหโปรโมเตอร์ไปไหนโปรโมเตอร์ไปไหนโบนัสแตกอีกแล้วครับคู่นี้โอ้โห
อืม อืม
อือหือ เอาโอ้โห
โอ้โห
เอามามามา
มา
อือหือ โอ้โห
มา
คู่หูสองคู่หูครับ ลุ้นกันมันเลยครับ
โอ้โห
แพ้ชนะไม่เป็นไรขอให้ต่อยกันสนุกอย่างเดียวโอ้โห
มันจริงๆครับมันจริงๆครับ
อือหือ
อืม ยกนำชัยก็โดนโดนอ้าวคืนด้วยศอก
เอา โอ้โห
มา
ต่างฝ่ายต่างโดนครับอือหือ
โอ้โห
อือหือ
อื ม
ศอกกับหมัดครับศอกกับหมัด
ศอกกับหมัดอ้าว
โอ้โห
อ้าวศอกมาศอกมา
มา ศอกมา
อื
โอ
ม้
ยมันจริงๆครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ อือหือ อย่าปักศอก
มา
โอ้โห
โอ้โห
เอา โอ้โห
มาจิ้มด้วยซ้ายจิ้มด้วยซ้ายฮุกด้วยขวา
อือหือ
อืม
เอาหมัดมา พยายามจะเร่งครับหยกนำชัยโอ้โหสวนด้วยซ้ายสวนด้วยหมัดซ้าย อือหือ
โอ
สวนด้วยหมัด้ซ้ายครับโอ้โห
ย
เออโอ้โห
มา หล่นจนได้ครับโอ้โห
โอ้ยหล่นจนได้ครับ เออ โอ้โหนี่ครับ เจ้ารถถังจังซีลอนครับจำชื่อนี้ให้ดีๆครับ เออ โอ้โหใจแก เกินร้อยจริงๆครับ มีภาพสโลว์ให้ดูนะครับ ภาพแห่งความมันครับดูครับ จังหวะปักศอกของหยกนำชัย นี่ครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ แล้วแกทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ นี่ครับ เต็มเต็มเลยครับ โอ้โห
By the way of knockout, and the winner, blue corner, เขาล้านเล็กสิทธิ์คุณชา
อ่าและนี่คือภาพ สุดท้ายของป่าตอง